ผมรับประกันทั้งตัว โอเคไหม
อย่าไปดูโฆษณามากนะดูปั๊บเสียตังค์เลย
มาครับวันนี้ก็อยู่ผมเหมือนเดิมครับช่างรุดนะครับวันนี้มีขายเครื่องหนึ่งตัวไปครับเป็นเครื่อง 6SK ตัวนี้เป็น 6K ญี่ปุ่นนะ เปิด เป็นเลย ผมรับประกันทั้งตัว
ไดชาร์จคอมแอร์
สตาร์ทไดชาร์จคอมแอร์ power ปั๊มหัวฉีดฝาข้อลูกปอก สภาพสวยเลยตัวนี้จะอยู่ใน ชุดโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ร้านเราจัดโปรโมชั่นอยู่ครับซื้อเครื่องพร้อม wiring ครับนี่ป๋ามาตามโปรเลย จัดเครื่องพร้อม wiring นะครับ
อย่าไปดูโฆษณามากนะดูปั๊บเสียตังค์เลย
<laughs> แล้วเครื่องสวยถูกใจไหมป๋า
ถูกใจถูกใจ
แรงด้วยดิ
แรงด้วยถูกใจ
<laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับภายในอาทิตย์นี้นะครับใครที่อยากได้เครื่องนะครับ
เรียบกิ๊บ
ร้าน ซี.เค มอเตอร์ ครับอยู่ที่ศูนย์อะไหล่รังสิตซอย 3นะครับติดต่อเข้ามาได้เลย ซื้อเครื่องพร้อม wiring รับประกันจบแน่นอนครับผม
โอเคครับขอได้ทุกอย่าง
ขอบคุณครับป๋า